ยำใบชาพม่า လက်ဖက်သုတ် หรือ ၼဵင်ႈၵူဝ်ႈ ၼဵင်ႈယမ်း Myanmar Tea Leaf Salad นั่นเองครับ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ สวัสดีครับ မင်္ဂလာပါ။ วันนี้ช่อง The Shan จะมาแชร์หรือแบ่งปันเมนูที่ชื่อว่า ยำใบชาพม่า လက်ဖက်သုတ် หรือ ၼဵင်ႈၵူဝ်ႈ ၼဵင်ႈယမ်း Myanmar Tea Leaf Salad นั่นเองครับ เป็นเมนูยำใบชาที่ขึ้นชื่อของพม่า เวลามีงานบุญ งานโบสถ์ งานแต่ง หรือเนื่องในโอกาสต่างๆ ก็จะเสิร์ฟเป็นเมนูทานเล่นอันดับต้นๆ อยู่แล้วครับ ถ้าท่านไหนเคยไปเที่ยวที่ประเทศพม่าน่าจะรู้ดีครับ ส่วนผสมของยำใบชาพม่ามีประมาณนี้นะครับ 1. มะเขือเทศ ซอยประมาณ 1 ลูก 2. หอมแดง ซอยครึ่งลูก 3. กระเทียม 4 ถึง 5 กลีบ 4. พริกขี้หนูสวน สีแดงหรือเขียว ซอย 4 ถึง 5 ลูก แล้วแต่ความชอบ 5. ขิงเล็กน้อย 6. กะหล่ำปลี 1 ถ้วย 7. น้ำมะนาว ครึ่งลูก ใช้กรรไกรตัดถุงยำใบชาพม่าออก ข้างในจะมีใบชาหมักและถั่วต่างๆ ตัดถุงใบชาหมักและเทลงในจาน ตามด้วยถั่วต่างๆ ด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็มาลงมือทำกันเลยครับ ตามด้วยกะหล่ำปลีซอยที่ซอยไว้นะครับ มะเขือเทศใส่ลงไปเลยครับ หอมแดงซอย กระเทียมที่ซอยไว้ ตามด้วยขิง พริกขี้หนูถ้าชอบก็เยอะๆ เลยครับ ใส่เกลือเล็กน้อย เพราะในตัวของใบชาหมักก็ปรุงมาแล้ว ตามด้วยน้ำมะนาว บีบลงไปเลยครับ น้ำมันพืชเล็กน้อยครับ ทีนี้ก็ยำรวมกันเลยครับ อร่อยแน่นอนครับ หน้าตาของยำใบชาพม่าก็จะประมาณนี้นะครับ น่ารับประทานมากเลยนะครับ จะเป็นกับแกล้มหรือทานเล่น ทานกับน้ำชาก็ได้หมดเลยครับ แล้วมาต่อกันด้วยข้าวยำใบชาพม่านะครับ อร่อยไม่แพ้กันนะครับ นำเอาเครื่องเคียงที่เตรียมไว้ในจาน แล้วก็เอามาใส่ในข้าวเปล่า แล้วก็คลุกเข้ากันครับ แค่นี้ก็ได้ตามที่ต้องการนะครับ ข้าวยำพม่านะครับ ยำใบชาพม่า เพื่อสุขภาพ ลองนำไปทำดูนะครับ ถ้าต้องการสั่งซื้อยำใบชาพม่าแนะนำเลยนะครับ จะมีหลากหลายแบรนด์หรือหลายยี่ห้อ เรียกตามชื่อยี่ห้อก็คือ Yuzana จะเป็นแพ็คละ 12 นะครับ เพิ่มไข่ดาวสักฟองก็จะดีมากเลยนะครับ ทีนี้ก็มาชิมกันเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ။